น้องเห็ด
กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไอ้พี่
สำบายดียามเช้าๆหรือว่ายามสวยๆสบายดีเบิดทุกหม่องทุกบ่อนสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้
นี่ประธานจับนี่แล้วมันก็เอาปากจุ่ม เออเบิ่งแน่เฮ็ด
อ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ ม้างเหล้าพี่น้องเอ้ยออกเมื่อไร่เมื่อนามันอยู่ในดินเขาเจ้ามาหลายปี
แค่แม่ข้าน้องนี่บ่เห็นบ่
ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นแบบนี้โลดพี่น้องเพราะว่าเกิดมาก็เห็นอยู่ในนี้
โป่งเลยเออน้องนั่งนี่ได้
แล้วก็ตั้งแต่ข้าวพ่อ ตั้งแต่ข้าวพ่อเพราะว่าพ่อของพ่อเป็นผู้ปลูกเหล้านะ
เอามาจับมันก็สิจับนำลูก
มารุ่นของพ่อพ่อเสียแล้ว
ตักกินเองวะ
ก็ยังอยู่หม้องเก่า
บ่วงก็มีแกะแกะ
มารุ่นของลูกก็เบิดลูกก็ครึ่งชีวิตและครึ่งคนแหละหาก็สิได้ม้าง สิได้ม้างออกมานา เขาเจ้ามาบอกให้เอาออกจากดินเขาเจ้า ดินเขาเจ้านั่น ตั้งแต่ข้าวพ่อข้าวแม่นะพ่อแม่เขาเจ้าบ่ได้บอกให้เอาออกดอกพี่น้อง บัดนี้มาตกรุ่นลูกคือปะว่านี่ลูกเขาเจ้าให้มาบอกให้เอาออกบัดนี้ แบบว่าดินแต่กี้น่ะเขาเจ้ามันเป็นดินบ้านบ่คือจั่งใด ปะว่าก็บ่เข้าใจคือกันย้านเป็นดินบ้าน ไผอยากปลูกอยู่ไสก็ได้หั้นเด้ข้าวแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่าน่ะ บัดนี้แหละตกมาสมัยนี้แหละเขาเจ้ามาแทกใบตะดอกตะดินแล้วเขาเจ้าเสียภาษีบัดนี้เขาเจ้าให้เอาออกบัดนี้ เสียออกมาไว้อยู่นาผู้เดินตะของเองพี่น้อง กับทีมงานสร้างที่ไปเฮ็ดเรือนนำพ่อไอรินหั้นแหละไปหาเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย
มึงแล้วเนาะ
คันว่าจ้างเพิ่นบ่แม่นสิให้เขาเจ้าละสองสามพัน
อืม
เนี่ยเฮาก็บ่มีเนาะ
กูหึนเด้หัวไปเปมึงอ่ะ
คันว่าจ้างก็แพงหั้นแหละเฮ้ย
ถ้าตบ
ห้าหกพันพู้นแหละ เอาเหล้าออกไปปลูกอยู่นาแต่อันนี้หาเขาเจ้าขอเขาเจ้าว่าซั่นซะ
เอ้ยกูสั่งมึงได้ตอนมึงข่มตาลงอะมึงเห็นคนคิ้ว
บัดนี้เฮาก็จั่งสิบ่ได้ยินเสียงเขามาเว้าว่าให้เอาเหล้าออก
หึนเด้ กูหึนคนคิ้วมึงแฮม กูหึนคนคิ้วมึงเด้ คนคิ้วมึงกูไปได้หึน อือ
ประมาณห้าหกคนนี่แหละพี่น้อง สังกะสีนี่เฮาก็สิได้เปลี่ยนใหม่เพราะว่าเพิ่นว่าคันได้มากแล้วมันมันรั่วเพิ่น ก็สิเอาไปเมี้ยนมุงคอกงัวเนาะพี่น้อง ก็สิซื้อใหม่มาใส่อีก โอ้ยไอ้กันเป็นผู้คนใหม่ผู้เดียว ทางในก็ม้างเพราะทางในทางเทิงก็ม้างเพราะทางเทิง มันบ่หลายคนคือเฮ็ดของเจ๊สายแดกเนาะ เฮาเฮ็ดของเจ๊สายแดกน่ะเบิดหลายคน นี่มุมบ้าน ม้างแล้วก็สิหารถเขาเจ้าเพราะว่ารถเฮาเองน่ะมัน มันเพอะนะพี่น้องยังสิได้แปลงรถอีกอยู่บัดลงนานี่ก็โอ้ยใช้แต่เงิน เว้ามาแล้วปวดมองโลดพี่น้องเอ้ย คันบ่อ๋อข้อยเขาเจ้าเว้าอยู่เล่าก็ ที่จริงเฮาก็บ่ทันได้เอาออกแหล้วคันบ่มีเงินมีคำเนาะ ไอ้กันเอาไหมลูก เอาโก้เอาโก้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  คักเด้เครื่องไม้เท่าพอแต่ปู่แต่ย่า มีแต่เครื่องไม้ใหญ่ๆ แต่กี้น่ะเพราะว่าจื้อได้ว่ามันสิมีโคกสีอยู่ในว่างนี่แหละเนี่ย เด้น่ะมีปูนน้อยหนึ่งปูนโคกสีเขาเจ้า
มันจืดได้อย่างเดียวฮะมีกกบักขามมีกกบักหิวพอ
เพราะมัน มัน มันเป็นเดินบ้านแต่กี้ เขาเจ้าม้างโคกสีออกบัดนี้ค่ะ
เออแม่ ตอน
แล้วก็เหลือแต่เหล้าเฮา ต่อโคกสี ต่อจักรแต่กี้ หม้องเขาเจ้าใส่จักรปั่นโคกสีสีข้าวแต่กี้ ไอ้กันเก็บตะปูบ่ เฮาก็สิอัปเดตไปเรื่อยๆพี่น้องว่ามื้อนี้สิม้างแล้วบ่หรือจั่งใดเพราะว่ามันคนบ่หลายเด้ สอง ตอนนี้นะมีแค่สี่คนห้าคน เพราะว่าคนหนึ่งน่ะเพิ่นยังคาเวียก เพิ่นว่ายังคาเวียกเพิ่นน่ะ สวยๆจักหน้อยเพิ่นจั่งสิมา
แล้วคนกินกินเดี๋ยวนี้เชียวว่าเนี่ยนี่คน
อ่า
คือหมักมาใส่
บ่ได้บ่ได้ว่ามา
มาพี่น้องอือ จำปัดอิตรุปะเพีย
ยายยาย มานี่มานี่เอาไหมเอามานี่เอามานี่อย่าไปชอบอย่าไปชอบอย่าไปชอบ อย่าไปชอบเบาอย่าให้มันไหม
เดี๋ยวก็มาอีก
เบาอย่าให้อย่าไปเฮ็ดไปเอาไปอยู่ผมไป เฮ็ดเงียบน้องอยู่ผมไป
ไปได้แจว
ใส่น้ำปลาแดกนั่นเนาะ
ฮะ ไปใส่แล้วได้
น้ำปลาแดกต้มมันได้
เออ
โอ้ยพอดีแล้วกินแซ่บแล้ว
ฮะ
มันได้จากอีเข้าเข้ากับ
เข้มหลาย
มันเข้มบ่หรือแน่ใด
เข้มแล้วผมใส่ปลาแดก
ไปเอาผมไป
แจ่วบ่ได้ใส่ปลาแดก
ใส่
มาชอบ
ไปใส่นั่นนะต้มขี่ไว้เนาะบีบ่ได้ใส่ได้บีมันน่ะ
ไอ้นอนตั้งห้อยมาดูถูกจะบาทสองบาท
บอกมันเลยเดี๋ยวมันตักมาให้หัวกระเทียมก็บ่ได้เอามา
เฮ้ย
นั่นๆๆๆอย่ากี้ใส่กล้อง อ่ะสบายดีป้าลุงหลังกล้อง
ว่าสิมาม่างซอยจะแม่นแล้วไว้ มาดูลุงลุงเสี่ยวเห็ดจนเบิด
คอยก็ห้ากะมานี่แหละ
คือมาไว้ทัศนะ
จังแล้ว
ไว้จะลงปานมากผู้เดียวแต่เช้าๆ
มันปันมันเสาๆเขามัน
ไว้นี่เนาะ
มั่งก็ไก่คือว่ามั่งผู้เดียวกัน
มั่งก็ไก่ถาบ่
อืม
ห่วย
ยังยัง
ผู้ได้ภาษีตักมาให้
เอาไปป้าเจียวเดี๋ยวขับได้นก
มันเป็นอะไร
บนนัวบ่ บนนัวบ่นะ มันนัวมาให้
ได้ยินเสียงตอกเติ้งเติ้งย่างเข้ามาเพราะว่าม่างแล้วเลย
นัวมาให้นะเอาแล้ว
สวัสดีพี่น้อง ป้าแป้งนมมาเลย
เห็ดย่างสู่ลุงสางกินน่ะ
จำปา
จำปา
เอาแป้งนัวมาน้ำเตี้ย
มั่งแล้วละคนออกผู้ไปปักปุ๊บอยู่หน้าผู้
อืม
ปุ๊บอยู่ใช้คันน้องบ่
บ่นะ
คันน้องนะตีนคันน้องกลม
ตีนคันน้องลูกผม
ทางเนื้อเฮือนอีนอนนะ
อืม
โอ้
เอาไว้อีกใช้สัตว์
โอ้โหบ้านหล่อเข้ามาแล้วสีตา
บ่ลงใต้ทางใต้
ไต่ทางไหนไต่ทางไหนผัดก็ไผ่
ใต้กระขางหางลุม
ไต่ทางชงหน้า รูปยังบ่ได้คูณ
มึงหามลงไปพุ่น
ไก่ทางอยู่บ่เนี่ย
อืม
หามลงไปตัวนี้มึงก็ยังว่านัก
ส่วนแม่ใหญ่เมือนนะ
หามลงไปพุ่นอีก
มั่งส่วนออกบ่
หืม
ระวังเตะ
กินปะ
ตรงหลังเขาเด้อ
เพราะว่าอันนี้เป็นดินเขาก็จะให้ออกเถอะแต่ว่ายาว แต่มันบ่ทันอันนั้น
ไปเลย
เอาลงเท่าไรยาว
อยากกิน
อันนั้นลง
อืมมามามาอย่าไปดิ้นแม่อันนี้
หาน้องนะ
อืม
หาซื่อๆนี่แหละ
ได้เอาลงกลม
แล้ว
อืมลุงดีให้อืมลุงเอ้ยไปแน่นี่
ได้เงิน
มีจะคนหาคนทางจะคลองบ่ อ๋อ
ลูกข่อยเป็นอย่างบ่สุเจ้าคือให้บ่ถูกผู้คน
นี่อยู่จะมาได้ป่ะ
เข้ามานี่
มันอยาก
มา
อยากกินนมบักน้อยๆ
ขนาดลูกขนาดน้องเคยเสี่ยวยังบ่อยากไปหนาเฮือนเนาะ
ติบเขาหน่อย
เนี่ยก็ลูกกลม
ขนาดน้องเคยเสี่ยวยังบ่อยากไปหนาเฮือนหัวจะเป็นหยัง
หนาเฮือนเจ้านะแม่น้องเคยสั่งเจ้าบ่
อยากสร้าง
พอไปเหตุงานก็บ่มีส่วนน้องเคยไปหวีหวี
ชวนกับ
ยันแต่น้องเคยได้นำน้องเคยก็สั่งแหละ อ่ะ พอแล้วพอลุงเสี่ยว
ชวนกับบ่ไปเรื่องใจว่าได้ไร
อย่ามาเว้าส่วนตอนใด
ชวนกับบ่บ่บ่
อย่ามาเว้าอย่ามาเว้า
ทำอีเมลหรือไม่เก็บมาทำเอง
ปลาซิว
เศร้ามันบ่ได้ฮักบ่ได้ได้เบิดบ่
บ่เจ้าเรื่อง
เออดีแล้ว เอาไปเป็นวีคือเก่าบ่ฮะ
อืมมีแต่ เส้นกับแป้งนั่นแหละเสียนะ
อืมสิปลุกเลยบ่นี่นะ
พวกเรื่องนะ
โอ้ จังมือแล้วลุงปัน
ยังเรียกมืออื่นนะ
เออ
เอาไปเอาไปใช้น้ำมือใช้น้
โอ้ยจะแม่นปวดจะแม่นหาวเนาะ
ำแถวน่ะเขาไทยไปเลยทอน
โอ้ยเบิ่งเด้
แถวบ้าน
แดดถ้าแดด
ข่าวเพิ่นก่อนนะ
ให้ไผทั้งนั้น
พี่กายกับข่าวเพิ่นก่อนนี่ตัวห้ามก่อนหมู่
อืม
แล้วก็จะไทยเนี่ยก้มมองมองมา
เอาจะเอาก่อนนะจะมาดำซอยซะ
เงื่อนบ่มาบ่
เขาก็ที่หวานเน่าเลย
ไปเชิญบ่ไป
โอ้ยสมาเจริญ
ลุงกลมสิบาท
เออเศร้าเศร้าเศร้าไปว่าให้พระผ่าเจ้า
คนสีแดง
มันสีแหลงนะจ๊ะ
ไปเรื่องบ่ไป
จะมาแดดแห้งแค่มาแรงคนสิตกไปจังเนาะ
ได้อื่นร้ายก็ปวดส่วนไปยังอื่นกัน
โอ้ยอย่ามาว่าเขาส่วนเพราะว่าบ่บ่ โอ้ย
อย่างเขาลื่นเนาะ
แม่เอียงอันนี้
เขาส่วนเพราะบ่บ่ เขาก็ไปแล้ว ลุงกับน้องเคยเขาเพิ่นเพราะว่านอนกอดเมียอยู่เฮือน
ไปกับพี่นายอิพลกับแม่ประกันไปฮอด คุ้มเล็ก
โหด ผัดอารมณ์เพชรเพราะว่าได้กินตั้งแต่ขี้กันค่ะเพราะว่า เขาก็ว่าแล้วแล้วก็ส่วนเหมือนมีค่ะบ่ไป
พ่อกินข้าวสามโต มาพ่อ ไปไปเอามา เรื่องพ่ออื่น เออ
มันสื่อคู่ใหม่มาเตียน อะไร
ไปเดินหยาดน้ำมันซะ
สี่ เหมาะสี่พันหก ตัวนี้นะ เอาซื้อใหม่ อะไร ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มาใช่ค่ะ ตัวนี้เส้น สี่พันมาเตีย
ผมจะตัวสัมภาษณ์มือของงู
พริกดิบให้ลุงกลม
สามสี่ตัวก็ได้ลูกกลมเลย
คือเห็นเก็บมาพริกดิบมาใส่ก้นกระพัก
แซ่บๆพี่น้องกันแล้ว